ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตัวแทนนิติบุคคลแอชตันอโศก พร้อมด้วยทนายความและตัวแทนลูกบ้าน ร่วมกันแถลงข่าวปัญหาทางเข้าออก และแนวทางการดำเนินการจากนี้ไป โดยนายพิสุทธิ์รักวงศ์ตัวแทนนิติบุคคลกล่าวว่า
แน่นอนนะครับเดี๋ยวจะ circulate ให้ดูนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของความเห็นของกฤษฎีกาคณะนี้นะครับ
ลูกบ้านทุกคนรู้สึกไม่สบายใจ การที่บริษัทอนันดาไปเรียกร้องค่าเสียหายต่อหน่วยงานรัฐ เพื่อนำเงินมาชดใช้ให้กับลูกบ้าน เพราะลูกบ้านนั้นซื้อกับบริษัทอนันดาไม่ได้ซื้อกับหน่วยงานรัฐ นอกจากนี้ทางลูกบ้านได้รวมตัวกันตั้งทนายความเพื่อเตรียมฟ้องทุกคดี
ดาเอ็มเอฟเอเชียโศกนั้นเนี่ยนะครับ
เพื่อเรียกร้องค่าเสียหายกับทางบริษัท
ถ้าท่านสื่อมวลชนได้รับมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ จะมีในหน้าที่สองนะฮะ ซึ่งระบุว่าเขาได้แจ้งว่าได้แจ้งว่าลูกบ้านเนี่ยรับทราบว่ามีผลกระทบในโครงการมาโดยตลอด นะครับ ถ้าสื่อมวลชนทุกท่านได้รับทราบนะครับ ทำไมเขาถึงออก statement ในลักษณะนี้ท่านทราบไหมครับ เขากำลังยกข้อต่อสู้ในเรื่องของการรอนสิทธิ์ เพราะว่าเท่ากับว่าลูกบ้านเนี่ยรู้ดีอยู่แล้ว แต่กลับสมัครใจรับโอนห้องชุด เพื่อปฏิเสธความรับผิดให้ความรับผิดทั้งหมดตกไปแก่ลูกบ้านทั้งหมดครับ นี่คือเจตนาที่แท้จริงของเขาที่ไม่ยอมทำบันทึกข้อตกลงชดใช้ค่าเสียหายกับลูกบ้านทั้งหมดครับ นะครับ วันนี้นะครับถึงเป็นแถลงการที่สำคัญนะครับซึ่งลูกบ้านแต่ละคนผมเข้าใจว่าเขาไม่มีความรู้ความเข้าใจทางกฎหมาย แต่เขากำลังใช้มาตรการทางกฎหมาย ไม่ได้เป็นการช่วยเหลือลูกบ้านนะครับกลับจะมาตั้งข้อต่อสู้เป็นข้อต่อสู้กับลูกบ้านเนี่ยครับวันนี้จึงแถลงการให้ลูกบ้านทราบนะครับ กับสื่อมวลชนทราบนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทางลูกบ้านเนี่ยนะครับกำลังพิจารณาคดีนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งคดีแพ่งและคดีอาญารวมถึงคดี ผู้บริโภคแบบคดีแบบกลุ่มนะครับกับบริษัทอนันดาและก็บริษัทอนันดาเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนรวมถึงบริษัทมิตซุยฟูโรซังซึ่งเป็นผู้ร่วมทุนในโครงการนี้ด้วยครับ แต่นอกจากนี้แล้วนะครับมาตรการทางกฎหมายของเราเนี่ยนะครับ ก็เราได้ข้อเท็จจริงขึ้นมาใหม่ครับ นะครับว่าพื้นที่ทางเข้าออกนะครับที่ท่านสื่อมวลชนทราบตรงทางเข้านั้นเนี่ยนะครับบริเวณด้านล่าง นะครับเข้าใจว่า นะครับเพิ่งทราบเร็วๆวันนี้นี่เองนะครับว่าบริเวณด้านล่างของทางจำเป็นและทางเข้าออกเป็นส่วนหนึ่งของสถานีรถไฟฟ้าสุขุมวิท นะครับ ถ้าแต่ว่าประเด็นนี้นะครับไม่ได้มีการนำเสนอเข้าไปในการพิจารณาของศาลปกครองสูงสุด นะครับเพราะเราในฐานะที่เป็นลูกบ้าน ไม่ได้มีสิทธิ์แล้วได้ไม่มีรู้ไม่มีไม่ไม่ไม่ได้ทราบทราบเหตุการณ์เกี่ยวกับคดีพิพาทนี้มาก่อนนะครับ ดังนั้นนะครับ ทีมกฎหมายของเรากำลังพิจารณาร่างคำร้องขอให้ศาลพิจารณาคดีใหม่ เพื่อเป็นการนะครับ ตรงนี้ไม่ได้เป็นการช่วยเหลืออนันดา แต่เป็นการปกป้อง สิทธิของลูกบ้านทั้งหมดนะครับนะครับ และนอกจากนี้นะครับ แล้วก็เราจะนำข้อต่อสู้เกี่ยวกับเรื่องทฤษฎีความได้สัดส่วน